นี่เชฟจะมาทำ ลาบหมูใช่ไหม เชฟใหญ่ครับ
มีข่าว
อะไรบ้างเนี่ย
อยู่นู้น
ตะกี้ ใส่อะไรบ้าง
ชูรส
ชูรสอันนี้รสดีใช่ไหม
เอ
ใส่เกลือหน่อยนึงฮะตะกี้
ไม่ใช่ชูรส กับน้ำตาล
สูตรนี้ไม่เหมือนใครครับ
น้ำ
ชิมน้ำ
โอเค นี่
เขาเรียกว่าน้ำนี่มันใช่ไหม น้ำปรุงรสใช่ไหมสต๊อก
ถ่ายรูปแล้วหลังมาทำกิน
มันจะได้ไม่ติดกระทะ
ผงกะหรี่ก็มีแล้วล่ะ
ไม่อันนี้ทำลาบเลยก่อน
ทำลาบแน่
นานๆเชฟเขาจะลงมือที <laughs> มันไม่เป็นไร น้ำเดือดนะ รอไปก่อนครับตอนนี้
มา ขึ้นมาไม่มา
ไม่คืนไม่คืน
หมูก่อน
เหมือนเป็นน้ำซุปอะไรเนี่ย หมูจะได้อร่อยอร่อยนะ ไฟไม่แรงว่ะ อันนี้ก็รวนหมูให้มันสุกกันนะ เติมน้ำซุปสักนิดนึง อะไรข้าวคั่ว
ที่สุดไปไหน
ปรุงกันแบบในกระทะเลย
เดี๋ยวอยู่นี่
เครื่องที่เตรียมไว้แล้ว นี่มีอะไรบ้าง หัวหอม ใบสะระแหน่
เสร็จแล้วพี่
เสร็จแล้ว เปิดพัดลมเลย
คั่วในกระทะนี่เลย คน ดูเหมือนง่ายจัง ใช้มะนาวกี่ลูกเนี่ย
ปอดไม่เห็นรับโทรศัพท์อ่ะ
ไป
ปอด ปอดไม่เห็นรับโทรศัพท์
บอกมันว่าเดี๋ยวมันก็มา
เช้าก็ไม่รู้ มาแล้ว
มะนาวน่าจะ5-6 ลูกนะ
10 ลูก
10 ลูก ตามความชอบนะ ใครชอบเปรี้ยว
โอ้ย
จากคุณยายวางมือไว้แล้วนี่เปลี่ยนเชฟใหม่แล้ว ใส่ข้าวคั่วผสมไปเรื่อยๆนะ ตามด้วยพริกป่น อยู่ใต้ลมด้วย
เดือดแล้ว
เมนูนี้จะเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นวันเกิดของน้องน้องฟอร์ด เท้าดาว
ใส่คำนี้ไหม
นั่นชิมก่อน
ชิมอย่างเงี้ยแหละ
เด็ด
เสร็จแล้วใช่ไหมง่ายจัง เอาครัวอีกหน่อย เราชิมกันใหญ่แล้ว
อร่อย
ไม่ต้องเผ็ดมาก
อืม
สายตามองไม่เห็นนะ <laughs> เอา ทั้งง่ายทั้งเร็วเพราะว่าเราเตรียมเครื่องไว้แล้วนะ
อืม
หมูนี่ใช้ประมาณกี่ขีด ซื้อมา ครึ่งโลเหรอ่ะใช่ไหม
อืมเป็นโล
ไข่เอาไหม
นะครับ ลาบหมูสูตรพี่ใหญ่
ลอง
<laughs> ชิมชิมชิมอีกรอบนึง
อืมชิมก่อนอ่ะ
เอาเถอะ ให้เชฟให้ชิม อืมอร่อยแล้ว
อืม
เปรี้ยวนำ
อืม
ถ่ายไปแล้ว